นะครับท่านผู้ชม ดูสไตล์ให้ดีครับ จักหน่อยเจ๊จินดาก็ลองล่ำเบิ่งจักหน่อยครับ
ครับผมก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม เอฟ ซี คนใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆหรือแนวทางเด็ดๆนะครับผมจากช่องโชคพารวยนะครับครับมื้อนี้ก็พามา ตาม ตามตองวดนะครับของปู่ผาแดงนะครับผม ปู่ผาแดง ครับงวดที่แล้วปู่ผาแดงก็เข้าสามโตตรงๆเลยนะครับผม ได้ยินข่าวว่าปู่ผาแดงถือประมาณแสนกว่าอีกนะครับงวดนี้ครับผมงวดที่แล้วก็แสนกว่านะครับงวดนี้ก็แสนกว่าครับผมก็รับโชคต่อต่อต่องวดเลยนะครับผม ครับมื้อนี้ก็ปู่ผาแดงนะครับเพิ่น ติดธุระนะครับมา มามาได้ประมาณสักสี่หานาทีนะครับผมโชคก็มาบ่ทันนะครับ เพราะว่า เพิ่น มีข่าวข่าวด่วนมาจากทางบ้านเนาะครับก็เลยต้องรีบกลับเนาะครับผมก็เป็นข่าวหยังโชคกับบ่ฮู้เนาะครับก็บ่ได้สอบถามรายละเอียดก็มาบ่ทันเนาะครับผมก็ได้อยู่เนาะครับแนวทางของปู่ผาแดง ต่องวดเนาะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวโชคสิให้เบิ่งนะครับ ก็มาบ่ทันเนาะครับก็ ขอโทษกับ เอฟ ซี เนาะครับที่ว่าตามปู่ผาแดงมาบ่ทันเนาะครับ ครับผมนี่นะครับ หลังจากงวดนั้นเนาะครับงวดงวดที่วันวันที่หนึ่งนะครับกันยายนนะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับนี่นะครับที่ว่าปู่เพิ่นล่ำแล้วก็เพิ่นเขียนให้นะครับ เขียนให้อยู่ต้นแม่ตะเคียนนะครับเขียนให้หาโตนะครับ F เอฟ ซี น่าจะจำได้นะครับ มีเจ็ดสี่แปดห้านะครับผม อันนี้ปู่ผาแดงที่ว่าเพิ่นล่ำนะครับล่ำถวายแม่ตะเคียน ครับผม กะเขาเนาะครับสามตัวตรงๆนะครับ ครับผมแต่มื้อนี้นะครับที่ว่า มาละต้องรีบกลับเนาะครับผมอันนี้ของปู่ผาแดงนะครับวันที่สิบหก ตองวดเนาะครับเนาะนี่เป็นตองวดครับแต่ปู่ก็ล่ำบ่จบครับปู่ล่ำบ่ทันได้จบทางบ้านโทรมาเนาะครับก็เลยต้องรีบกลับบ้านด่วนนะครับ ล่ำไม่จบนะครับ ก็วันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับปู่ผาแดงนะครับผมก็ได้มา ศูนย์สามสี่แปดนะครับผม วิ่งแปดนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขต่องวดของปู่ผาแดงนะครับก็ อาจจะมือน่าจะเป็นมือมือหลังนะครับที่ว่าปู่ผาแดงสิมาล่ำ ล่ำขอแนวทาง กับแม่ตะเคียนอีกนะครับผมก็ รับเข้ามาสองงวดเต็มๆนะครับปู่ผาแดง งวดหน้าเดี๋ยวโชคต่อให้เดี๋ยวตามให้นะครับเดี๋ยวโชคตามให้เด้อครับเด้อ งวดนี้ก็ถือว่าเขานะครับเขาสามโตตรงๆครับผม ของปู่ผาแดง ครับผมก็อยากพา เอฟ ซี เข้าไปข้างในอยู่ครับแต่ ยุงมันหลายนะครับ ครับผม ครับช่องเราจัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผมก็ นี่ก็ได้ตามแนวทางของปู่ผาแดงนะครับต่องวดนะครับผม กะล่อเบิงว่าปู่ผาแดงสีมาล่ำให้ แม่ตะเคียนอีกมือใดนะครับเดี๋ยวโชคตามให้เด้อครับเด้อ ว่าปู่เพิ่นสีมาล่ำถวาย แม่ตะเคียนอีกมือใดเนาะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นทางเขาของไปทาง ของแม่ตะเคียนเนาะครับผมต้นแม่ตะเคียนนะครับ นี่ก็อยู่วัดดงหน้าเพื่อนเนาะครับก็เสียใจเนาะครับที่มาบ่ทันเนาะครับผม ก็ เดี๋ยวปู่ผาแดงถ้ามาอีกเดี๋ยวโชคสิตามตามให้ทันเนาะครับผม มื้อนี้เพราะว่าปู่ผาแดงเพิ่นติดธุระเนาะครับผม มีข่าวแจ้งมาทางบ้านนะครับ ปู่ผาแดงก็ล่ำบ่ทันได้จบครับ ก็ขึ้นรถกลับเลยเนาะครับผม <laughs> ขึ้นรถกลับเลยก็ เพิ่นก็เลยให้ เบิ่งต่องวดก่อนเนาะครับผม ต่องวด นี่เนาะครับ ต่องวดหลังจาก วันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นาะครับก็เข่าครับผม ปู่เพิ่นให้เจ็ดสี่แปดห้าศูนย์นาะครับผม เข่าสามโต๊ะเลยครับผมก็ บ่คิดบ่ฝันนะครับผม งวดนี้ถือเป็นแสนเหมือนเดิมครับผมปู่ผาแดง เดี๋ยวก็มีข่าวดีเนาะครับเดี๋ยวปู่ผาแดงก็สิได้มาล่ำถวายแม่ตะเคียนกับไอ้ กับถวายอีกเนาะครับผม นะครับแม่ แม่แม่ตะเคียนก็อยู่ข้างในพุ่นเนาะครับ พอดีว่าโชคโชคกับบ่กล้าเข้าไปนะครับคนเดียวนะ นะครับต้นใหญ่ๆนะครับ มาก็ต้องมาครับคนหลายๆเนาะครับโชคถึงจะกล้า <laughs> เพราะว่าใจกับบ่กล้าคือจัง กล้าเนาะครับผม อันนี้ อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมแนวทางปู่ผาแดงเอามาฝากเนาะครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเจอปู่ผาแดงล่ำ ล่ำถวายแม่ตะเคียนเนาะครับอาจจะได้ หาโตคือเก่าเนาะครับผมก็ ฝาก เอฟ ซี ติดตามนะครับเด้อครับ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องโชคพารวยนะครับผม พอสิได้หาแนวทางหรือ แนวทางเด็ดๆให้กับ เอฟ ซี นะครับ ครับโชคก็สิได้เดินทาง ครับไปหากินข้าวก่อนนะครับกินข้าวเที่ยงครับผม ครับคลิปนี้โชคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ